สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีแนวทางฮานอยนะคะ รวมลาวแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะคะ ของวันที่หกค่ะมาแบ่งปันนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะคะ บัตรรวมสี่นอย มีใครโชคดีกันบ้างนะคะ เมื่อวานเจาะเข้าสามนอยนะคะ เจาะเข้าในรอบพิเศษนะคะ เก้าหนึ่งเนาะ แอดกันให้ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ เจาะเข้าที่ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้าตรงๆนะคะ ในรอบพิเศษ แล้วก็ รอบ วี ไอ พี เจาะเข้าที่หนึ่งห้านะคะ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ เมื่อวานแตกสามน้อยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไปกันต่อที่ แนวทางฮานอยของวันที่หกนะคะ แอดให้เด่นเก้าเด่นหนึ่งเด่นสองวิ่งรูดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวแนวทางได้ค่ะ ไปกันต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะลาว วี ไอ พี ของเราเมื่อวานเข้าในตารางนะคะแปดสี่ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี เมื่อวานหลุดนะคะ ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับแนวทางนะคะลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่หกชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ลองไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูเด้อพี่น้องจ๋า ไปกันต่อที่ แนวทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาว เอช ดี นะคะ ลาว เอช ดี ลาวสามัคคีและก็ลาวกาชาดนะคะสำหรับ ลาว เอช ดี ของเรานะคะ เมื่อวานเข้าในตารางนะคะแปดหนึ่งค่ะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ ได้กันที่เด่นสองวิ่งรูดนะคะ ตารางมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ ลาวกาชาดได้กันที่วิ่งรูดสองนะคะ ตารางมาเก้าสี่ศูนย์และสามสองนะคะ ตารางมาสามตัวเลยนะคะ แล้วก็ มาบนมาล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางมีโชคมีลาภก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวันที่หกชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูเด้อ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลอง นำตัวเด่นนะคะไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะตัวเด่นนี้ก็ ไม่ค่อยพลาดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่ะไปกันต่อที่แนวทางนะคะลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีและลาวสตาร์นะคะ เมื่อวานลาวพัฒนามีใครโชคดีกันบ้างนะคะเมื่อวานเนาะ ลาวพัฒนาของเราเข้าต่อเนื่องนะคะงวดก่อนโน้นนะคะเข้าห้าหกนะคะห้าหกตรงๆเนาะในชุดเน้นนะคะแล้วก็เมื่อวานเข้าที่เก้าห้าตรงๆนะคะในชุดเน้นนะคะสีคู่เน้นวัดใจเนาะมาเต็มๆเลยนะคะเมื่อวานเนาะใครที่ มีโชคมีลาภก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับลาวเอ็กซ์ตร้าของเราเมื่อวานนะคะเข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะส่วน สายเจาะได้กันที่ สองหนึ่งนะคะตารางก็มาที่สองหนึ่งค่ะ ลาวทีวีได้กันที่วิ่งรูดศูนย์นะคะสามศูนย์เนาะหกเก้ามาในตารางนะคะ ส่วนลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ได้กันที่วิ่งศูนย์วิ่งรูดศูนย์และวิ่งรูดสามนะคะ ตารางมาสามตัวนะคะสามหนึ่งศูนย์นะคะ สามหนึ่งศูนย์มาในตารางสามตัวนะคะใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางโชคดีมีโชคมีลาภยินดีด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้จดไว้แคปไว้เลยจ้า ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สตาร์แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้าของวันที่เจ็ดนะคะของคืนนี้นะคะ ล่าสุดได้กันที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะ ส่วนดาวโจนส์สตาร์ได้กันที่ วิ่งรูดห้านะคะแล้วก็ ตารางมาที่ห้าสี่นะคะเน้นให้ห้าสาม นะคะห้าสามห้าเก้านะคะมาห้าสี่ อ่า ก็ใส่วิ่งใส่รูดยินดีด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางขอขอให้เฮงๆปังๆจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า